สวัสดีครับ เอฟ ซี รันคนฮักหวยนะครับผมก็เออหลังจากที่ เออยังไม่หายดีเนาะ ติดโควิดมาก็ กี่วันแล้วเนี่ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เข้าสู่วันที่ห้าเนาะก็อาการ ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่า ยังมี เคืองคอยัง เหมือนจะไอแต่ก็ไม่ไอเยอะเท่าไหร่เนาะเสียงยังแหบๆนิดนึงเนาะ อ่ะวันนี้ก็มาลงหวยรัฐบาลไทยให้ดูนะ อ่าหวยไทยของเราวันนี้วันศุกร์ที่สิบหก เดือนสิบสอง อ่า เลขในตาราง วันนี้ผมจับเลขในตารางให้ดูก่อนเลยเนาะ อ่ะใครชอบแบบไหนก็ลองไปจับดูเนาะก็จะมีเลข เก้าเลข ศูนย์เลขหนึ่ง แล้วก็ สี่ สองผมว่าตัวเลขมันน่าจะมีอยู่แค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว หวยไทยมีหกแต่ผมจับมาแค่ห้าตัวอ่ะ ห้าตัวลองจับวินดูเนาะถ้าใครชอบแบบไหนเนาะ เอ่อชุดสองตัว ชุดสองตัวถ้าสูตรยังเดินดีต่อนะ ถ้าสูตรยังเดินต่อ หลักสิบมันจะอยู่ที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่คือหลัก หลัก หลักสิบเนาะ เก้าศูนย์หนึ่ง ไปประกบคู่ ผมดูจากหลายสูตรแล้วงวดนี้เลขที่ดังที่สุดก็ คงจะหนีไม่พ้นเก้าหรือเปล่า เลขเก้ารู้สึกว่าจะ มาหลายสำนักอยู่เหมือนกันนะครับผม เลขเก้า ไม่เป็นไร ว่ากันไปตามสูตรเนาะถ้าสูตรยังเดินต่อก็น่าจะเป็นเลข ผมจับคู่ให้เลย เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหนึ่งเก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ อ่ะตัวเลขมันน่าจะมีอยู่แค่นี้นะ หวยงวดนี้ อันนี้ผมวิเคราะห์บนนะครับบนก็คือมีอาจจะมีล่างมาแซมด้วยไม่แน่ใจก็คือบางครั้งเราก็จับเลขทั้งบนทั้งล่างเลย งวดที่ผ่านมาสูตรนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะที่ผมจับมาให้ดูเนี่ยจับตัวเลขให้ก็จะมี เอ่อสำหรับงวดนี้ผมลงให้สี่หกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ชุดสามตัวผมชอบ ผมว่ามันน่าจะมาอย่างนี้นะ สองเก้าหนึ่ง แล้วก็ สองเก้าสี่ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สี่ อันนี้คือตัวเลขที่ผมชอบชุดสามตัวนะ แต่ดูจากความน่าจะเป็นแล้วชุดสองตัวที่ผมชอบนี่นี่นี่มาดูชุดตัวเจาะเนาะอันนี้คือตัวเจาะแล้วนี่ก็จะมาดูตัวเน้นนะ ผมจะชอบชุดเก้าหนึ่งนะ กับ เก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่สามตัวนี้ ศูนย์สี่ เก้าสี่แล้วก็เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งก็มีหลายสำนักให้เหมือนกันนะไม่แน่ใจเนี่ยศูนย์หนึ่งมันจะมา เลขมันต่ำมากเกินไปอ่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไป จับได้นะศูนย์หนึ่ง เออเลขอาจจะพลิกมา ศูนย์หนึ่งเคยออกหรือเปล่า น่าจะยังมั้งศูนย์มาเยอะมา มาเกือบหมดแล้วมั้งศูนย์เนี่ย เหลือศูนย์สี่จะไม่ออก จะโผล่มาเฮ้ยไม่รู้ <laughs> แต่ชุดสามตัวที่ผมชอบกันยังมีเก้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์สี่ อ่ะศูนย์หนึ่งแถมอีกตัวหนึ่ง ไม่น่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วมั้ง อ่ะชุดเน้นก็จะชอบชุด สองเก้าหนึ่ง สองศูนย์สี่ก็สวย ศูนย์หนึ่งก็ไม่แน่นะ อืมเลขสวยเนาะเลข คนเล่นสูงเยอะเกินไป อาจจะลงอาจจะลงต่ำก็เป็นสองศูนย์หนึ่งไปเลยสวยมากเลยนะศูนย์หนึ่งเนี่ย วันนี้ ชุดสามตัวที่ชอบก็น่าจะเป็นชุดนี้ ชุดสองเก้าหนึ่ง สองเก้าสี่ แล้วก็มีสองศูนย์หนึ่งนี่สวยสองศูนย์หนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมาไหมอ่าลองลองอันนี้ให้ อ่าไม่เยอะครับงวดนี้แค่สี่ตัวชุดสามตัวชุดสามตัวมันเล่นแล้วมันคุ้มอ่ะก็ลองเล่นหมดเลยก็ได้เนี่ย มันเล่นก็คือกลับตัวไปมาถ้าถูกมันก็คุ้มเนาะ ดีกว่าสองตัวสองตัวมันบนล่างแต่นี้ผมจะชอบผมจะวิเคราะห์แค่บนนะบนถ้าใครชอบล่างก็เอาไปเล่นล่างด้วยก็ได้ ไม่แน่ศูนย์สี่อาจลงล่างหรือเปล่า อ้าวแนวทางหวยไทยวันศุกร์ที่สิบหกก็มีประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือตัวเน้นเก้าหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์ ศูนย์สี่แล้วก็สองเก้าหนึ่ง สองเก้าสี่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สี่ชุดสามตัวผมจัดให้แบบนี้ ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันเลขสูตรนี่ผมจับ ยังไม่เข้าสักทีนะหวยไทยก็จะเข้าแค่เลขทูปเลขทูปผมลงให้แล้วนะถ้าใคร ไป ดูในเลขทูปเมื่อเช้าผมลงให้แล้วก็คือ เลขทูปปังมาสองงวดแล้วนะ งวดนี้มันได้เจ็ด ขอพ่อปู่ได้เจ็ด หกห้านะก็ลองตัดเล่นดูนะไม่แน่นะ เออเลขนี้เจ็ดหกห้าเนาะเลข เลขสวยเนาะเลขทูป เลขทูปขอพรพ่อปู่เนาะ ก็ปังมาสองงวดแล้วงวดก่อนก็มาเกือบสามตัวแตกสองงวดแล้ว งวดแปดแปดเก้าออกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็งวด อะไรห้าแปดศูนย์ห้า ให้ได้ศูนย์หกแปดเนาะก็ตัดเล่นสองตัวก็จะได้ศูนย์แปด สามตัวก็เฉียดนิดเดียวแต่งวดนี้ได้เจ็ดหกห้าก็ลอง นำไปพิจารณาดูก็แล้วกันถ้าไม่ชอบเลขสูตร คือเลขสูตรของผมก็ยังจับไม่เข้าสักทีเนาะ เลขมันเล่นยากอ่ะเลขมันอั้นเยอะบางทีแล้วก็หนีบ้างอะไรก็บ้างโอ้ อ่ะก็นี่ก็คือเลขทูปก็ลองไปจับเล่นดูเผื่อ จะมาแบบปังๆอีกนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ